ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับทนายโอนะครับวันนี้เรามา ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับกับ การแนะนำสถานที่ที่ เป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับและเป็นสถานที่ที่น่าจะแวะเยี่ยมชมนะครับนั่นก็คือมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมีนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อมหาวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตหรือวิหารหลวงพ่อโตนะครับ วัดหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นที่ประดิษฐ์องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านนนกลุ่มบริเวณถนนมิตรภาพตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทนายโอก็ได้มีโอกาสนะครับเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับกลับไป กราบเยี่ยมคุณแม่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นการไปขอพรปีใหม่ในระหว่างทางนะครับก็ถือโอกาสแวะกราบ พระนะครับแวะไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ ซึ่ง ระยะทางนะครับของมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมีเนี่ยนะครับจะห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาอยู่ประมาณ สี่สิบสอง กิโลด้วยกันนะครับ มูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยนะครับเป็นที่ประดิษฐาน รูปหล่อ ทองเหลืองสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับขนาดใหญ่ที่สุดนะแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะโดยมีคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับดาราภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงเป็นผู้ดำเนินการ ก่อสร้างนะครับ ร่วมกับประชาชนพุทธศาสนิกชนนะที่มีความศรัทธานะครับร่วมบริจาคสร้างขึ้นมานะฮะบริเวณโดยรอบตกแต่งนะครับ เป็นสวนดอกไม้ประดับอย่างสวยงามนะครับ
เราไม่เรียกว่าเป็นวัดนะเป็นพุทธสถานนะครับ องค์รูป หลวงพ่อโตนะครับ หลวงปู่โตนะ โตแปลว่าใหญ่นะฮะทางพิธีกรก็ประกาศนะให้ ให้ได้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปนมัสการหลวงพ่อกันนะครับ มุมนี้ก็สวยงามนะครับนะมุมนี้ก็สวยนะ เป็นแห่งเป็นแห่งหินสลักประดับนะ สวยงามนะครับ อ๋อเหรอ
เอาอย่างนี้นะ สวัสดีกรุณา ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นทริปท่องเที่ยวนะฮะเป็นทริปพักผ่อน จริงๆก็ไม่ได้วางแผนที่จะมา ทางภาคอีสานนะครับ โดยหลักแล้วก็ วางว่าจะมาทำคดีเสร็จที่พัทยาที่กรุงเทพ แล้วก็จะตีรถกลับที่นครศรีธรรมราช แต่พอมีเวลาในช่วงการทำอุทธรณ์อีกคดีหนึ่งนะครับ พอมีเวลาว่างวันสองวันก็ ตัดสินใจกันแบบ กระทันหันนะฮะแวะลงมาที่ภาคอีสานกันสักหน่อยนะฮะที่สุรินทร์นะครับ อยู่ระหว่างทางครับที่ กรุงเทพกับ สุรินทร์นะเราจะมาถึงที่โคราชก่อนนะหรือนครราชสีมาก่อนนะครับ พุทธสถานนะหลวงพ่อหลวงพ่อโตนี่นะครับหรือหลวง ปู่ โตนี่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโคราชนะระหว่างทางเข้าครับทางเข้า นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปที่ องค์พระนะครับที่อยู่ศาลาด้านในนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะฮะ ก็ต้องสวมหน้ากากนะ ตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายนะครับ แล้วลงชื่อนะครับ โอเคครับ
สำหรับท่านพุทธศาสนิกชนนะครับที่ ได้เข้ามา สักการะบูชานะครับ ไหว้หลวงพ่อนะครับ ก็ ช่วยกันนะครับรักษาความสะอาดและก็แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย นะครับ ในพุทธสถาน แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่ต้องเคารพนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับ ชาวต่างชาติซึ่งอาจจะมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับทนายโอก็พามาเยี่ยมชมนะครับ มหาวิหารของ หลวงพ่อโตนะครับ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งเป็นรูปนะเสมือนจริงนะ ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็แล้วกันนะครับ
แม่นไหม
ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะ
แม่นไหม พี่ฟ้าแม่โยนแม่นไหม ไม่แม่น ตัวเองติดขอบ
แล้วก็ มีการให้โยนเหรียญด้วยนะ เสียงทายทำบุญนะครับ
เอื้อเข้าไปแล้วแม่เข้าไปแล้ว
มากันนะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับ มานมัสการหลวงพ่อกัน
อย่าเอาไปย้อนแสง
ระหว่างมาทำคดีนะครับ ก็มีโอกาส
ย้อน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 มาก่อน
ได้ เสริมสิริมงคลให้ตนเองครับ มา กับเกจิอาจารย์ดังนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ เก็บภาพกันครับ พื้นนี่ก็เป็นหินอ่อนนะครับเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นทางเดินนะขึ้นไปที่มหาวิหารนะฮะของ หลวงปู่โตนะครับพรหมรังสีนะฮะ ก็มีพืช ไม้นานาพันธุ์ที่สวยงามนะครับ ก็จะมีทางลาดสำหรับ สำหรับคนพิการนะครับ สามารถที่จะนำรถเข็นนะขึ้น มายังพระมหาพระวิหารได้นะ มหาวิหารได้นะครับ แต่สำหรับคนปกตินะฮะก็จะมีขั้นบันไดให้เดินนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อไป ไหว้หลวงพ่อโตกันนะครับ เวลาเปิดทำการนะครับคือหกโมงเช้านะครับปิดทำการคือห้าโมงเย็นนะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ อยู่ในระหว่างกำลัง ดำเนินการนะครับสร้าง ด้านในกำลังตกแต่งอยู่นะครับ ประมาณรอบหน้าก็คงจะ สมบูรณ์พร้อมนะครับ สวยงามอลังการครับผม ด้านข้างฮะ
มหาวิหารสมเด็จ พระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสีนะครับหรือวิหารหลวงพ่อโต หรือวัดหลวงพ่อโตนะฮะที่ คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับได้เป็นผู้ จัดสร้างขึ้นนี้นะครับเป็นวัดที่ไม่มีพระจำพรรษานะครับและวัดนี้เป็น ที่ประดิษฐาน รูปหล่อทองเหลืองลมดำนะครับของหลวงพ่อโตนะครับพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ มีวิหารหลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและก็ หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะอธิษฐานขอพรกราบไหว้ปิดทอง ตัวพระวิหารนะครับหรือตัวของหลวงพ่อโต สวยงามอลังการมากนะครับ
สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลังเลยนะครับ งบประมาณก็คงเป็น หลายสิบล้านเผื่อถึงร้อยล้านเลยมั้งฮะเนี่ยนะ สวยงามอลังการวิจิตรบรรจงมากเลยนะครับ โอ้โหนะ นี่อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์พร้อมนะ
ก็ขอเชิญ ชวนนะฮะทุกทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับหรือโดยเฉพาะมาทางเส้นทางทางภาคอีสานนี่นะครับก็แวะเยี่ยมชมนะครับ พระมหาวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับคงจะ ได้ชมรับชมรับฟังนะครับร่วมอิ่มบุญนะครับกับทนายโอสำหรับคลิปนี้นะครับโอกาสหน้านะครับถ้าหากมี สถานที่ที่ทนายโอได้มีโอกาสเดินทางไปทำคดี และก็เยี่ยมชมนะครับจะนำมาทำคลิปฝากกับเพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ